องสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องปายคนสวย <laughs>
หิวแล้วอะ
ก่อนที่จะสวยพี่มีคลิปแกล้งเราอยู่ ไอ้ขนตาแหละ เจอกันเลย
<laughs> ไม่ว่าขนคิ้วไงขนคิ้ว
วันนี้มาร้องเพลงอะไรให้พ่อพ่อแม่แม่ฟัง
มันชื่อเพลงอะไรจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเราว่ามองกระจกเงาอะนะแม่
เดี๋ยวพี่ไปค้น พร้อมหรือยัง
อาร์ พาราค่ะ สวัสดีค่ะ เอาคือจะเงียบแท้
เอา
มื้อนี้มีจักเพลง
วันนี้มีหนึ่งเพลง
อะไร
อะไรคะ
มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น คิดยิ่งคมคืน ที่คีย์สูงไป
สูงไปเหรอ
เอาเพราะแล้วคีย์นี้พอดีเลย
เนาะ
สูงไป
ถ้าร้องต่ำไปมันจม
เพราะมันจะมีคีย์ขึ้นสูงอีกนะ
เอาใหม่ก็ได้
เอาใหม่ก็ได้
เดี๋ยวนะมองกระจกเงา <laughs> มองขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไร
<coughs> มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้นคีย์เดียวกันปะเนี่ย
มันสูงกว่าเก่าพุ่นติ เพื่อสิปรับลง
ใช่ไหม <laughs> ปรับลงยังไงดี มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา <coughs> มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น คิดยิ่งคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตา ขี้ริ้วขี้เร ไม่เหลี่ยมเล่โสภา อยากมีผิวขาวเหมือนงาฉะไหนเกิดมาเป็นคนผิวดำ มองดอกลั่นทมหัวใจยิ่งรม มิไหว เว้นว่าง หันมองหน้าต่างมืดมนเพราะฝน พรำฟ้ายังร้องไห้ คร่ำควรคายระกำ โอ้ใครหนอใครช่างทำให้ฟ้าระกำช้ำจนร้องไห้ ฝนตกลงมาน้ำบาทั่วไป ไหลจึงบึงนอง กบเขียดก็ร้องดังเรื่องมไพร ฝนซาฟ้า สางกระจ่างสดใส ฉันคงได้ชื่นชมเหมือนกัน มองลอดชายคาเหมือนฝนหยดมา เอ้ยลืม <laughs> ลืมช่วยด้วย
มาพลำพลำ
ไม่ใช่
เอา
อุ้ยหนูลืมอ่ะหนูขอโทษด้วยเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรต่อได้ไหม
เอาเพลง
เพราะมันไม่ได้ร้องนานมากเลย
นึกต่อได้ไหม
เอาเพลงใหม่ก็ได้
กำลังดีอยู่แล้ว
อืมกำลังดี
เพลงอะไรอ่ะ
ผ้าไว้วันหรือเปล่าพี่ก็จำไม่ได้เพลงนี้มันนาน
อุ้ยลืมละ
ถ้าลืมมันนึกไม่ออกหรอก
ลืมจริงนะเนี่ย แต่มันร้องใกล้จะจบแล้วด้วย ใกล้จะจบแล้ว
ไม่เป็นไร
อีกนิดส่ง
ก็ถือว่ามันจบแล้วกัน
<laughs> ผิดหวังจัง
ผิดหวังจนล้างตาพังและกินข้าวเสีย
คลิปนี้กดรังสีมันจะไม่มีทางได้เข้าในกล้องผม
โอ๊ย เบื่อ
อีหลี ทายมันบ่ขึ้นฮอด500อีหลี
ไป อยู่จักเสียจบคลิป
<laughs> เจ้าก็บ่ได้เข้าคือกันแล้วเนี่ย
เพลงอันนี้ได้ไหม2 นาทีก็มีแฮง ได้ ฟังทุกวัน
ไม่อยากฟังเพลงช้า
ฟังทุกวันแต่ก็ไม่ได้ร้อง
ซ่าหลายมื้อแล้ว
อืม ยั่วลมตอนเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้น
ซ่าทุกมื้อเลย
ที่อยากฟังเพลงของ คุณแม่ บานเย็นรากแก่น
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ลองแล้วมาว่าน
พี่ไอเพลงแม่สุได้ไหมเพลงแม่สุ
เพลงอะไรอะ
เมื่อสุริยนต์ยาม
โอ้ย
สู้ใดเนี่ย
สนธยา
ทัวร์เชิญลงได้เลยนะครับ <chuckles>
ฮะ
ฮะ
สุไหน
สู้ใดเอา
พี่สุไง
สุไหน
สู้ใด
ไอยูเวิร์กพอยต์อ่ะ
พี่สุนารี
สุนารีไม่ใช่เพลงสุนารี
ไหนดี อ้าวเหรอ
เป็นเพลงแม่ผึ้งเพลงนี้
อันนี้มันเพลงแม่พุ่มพวง
อ๋อ
เออเอาเพลงแม่ผึ้งก็ได้หนู
แต่ ไอแต่ว่าพี่สุร้องเพราะนะ
เอานักร้องบ้านนอกได้ไหม
คนโคราชเหมือนกันเนี่ยเอาลองลองร้อง
เพลงอะไร
มาอย่างไรเมื่อกี้เหมือนสุริยนต์ยามสนธยานนะลองได้ไหม
นักร้องบ้านนอก
นักร้องบ้านนอก
ใช่ใช่ใช่
เพลงแม่ผึ้ง
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งก็อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทน <coughs> คันคอ ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านนา เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย มีเด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟนเพลง ขอบคุณค่ะ <coughs> คันคอ ไอ
เหรอยังไม่หายอีกเหรอ
ยังเลย
อาจารย์โน้ตว่าไงครับ บ่แม่นแต่
<coughs>
คืออยู่ดิ
เออ อันนี้ครูสลาบ่นี่
หน้าเหมือนอาจารย์โน้ต
สวัสดีครับ <laughs>
<chuckles> ครูสลาตอนหนุ่ม
บรรยากาศดีดี ของพวกนี้ของหน้า
เริ่มจะร้อนแล้ว
ใช่
อืม
เมื่อยบ่มีหอนแห้งสิบ่ <chuckles> ทำไมยังไม่หายสักทีเนี่ยคันคอเจ็บคอเนี่ย
ไม่รู้ มันไอตลอดเลย
เมื่อคืนนี่พี่ร้องเพลงกับสมัครน้ำลาย
อยากไปหาหมอมาก อยากไปหาหมอแบบอยากไปตรวจสุขภาพเนี้ย
ฟังพี่
เราไม่ค่อยได้พักผ่อนแหละมันก็เลยหายมันก็เลยดูอะไรที่แบบไม่ได้หาย
คลิปนี้เพียงไทยครับฝากไว้ที่นี่ครับพี่น้อง
กินยาแล้วก็แล้ว
ยากๆ
ติดตามนะครับน้องปลายเพชรบ้านแพง
<coughs>
ครับ
ให้น้องปิดคลิปให้ก็ได้มาครบแล้ว ปิดคลิปครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อาจูลำเพลิน Official แล้วก็ช่องพี่ ขวัญ
ครับทางผมนี่แหละครับ ที่นาคุณ Official นะครับพี่น้อง
ค่ะ
ฝากขอบคุณพ่อๆแม่ๆด้วย
ฝากไปติดตามน้องปลายด้วยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็
มากดติด
คอยสนับสนุน
คอย support พวกเรา
ในทุกๆด้านในทุกๆช่องทั้งเฟซบุ๊กทั้งยูทูบ
ใช่ แล้วก็ คอยสอนทุกอย่างนะคะ
ครับ
คอยเตือนคอยปรับแบบ คอยเตือนให้ปรับปรุงอะไรหลาย ๆ อย่าง
ครับ
ก็ขอบคุณค่ะ
ลิปสีนั้นก็เฟี้ยงไปเลยนะ <chuckles>
<laughs> อ้าวมันก็สวยอยู่เนี่ย
อันนี้สวยกว่า
หนูแต่งหน้าแม่นบ่ ยังใส่หน้ากาก
มันเป็นคราบเพราะอะไรรู้ไหม เราเต้นแล้วทีเนี้ยเชือกมัน
บ่
เออ
ห้อยเสือกบ่
รอยเชือกมันก็เลยเป็นคัน
<laughs> โอ้ก็พอดีกรอบหน้าเลยน่ะนะ
แบบ เชือกมัดจั่งซี้
เป็นหน้ากากเดี๋ยวก็ถอดหน้ากากแล้ว
<laughs>
<chuckles>
โอเคครับคลิปนี้ก็
ใช่เดี๋ยวก็ทัน
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับพ้อกันมื้อ
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เดินทางปลอดภัย
แลง
เจอกันบ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบาย
คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับพี่น้อง
ย
สู้ๆ
สู้ๆ